สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเราสองคนในรายการ Thailand Report คนไทยต่างแดนนะครับผมดำริศวิริยกุลครับ
ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ครับเราก็มีข่าวสารสาระมานำเสนอ
ใช่ครับ
เหมือนทุกมากมายเช่นทุกวันนะครับ วันนี้ขอเริ่มที่ประเทศสวีเดนก่อนนะครับคุณโจกิ่งเพชรบุญยงซึ่งตอนนี้ก็ตระเวนอยู่ยุโรปหลายประเทศนะครับก็รายงาน
ครับ
มาภาพนะฮะจากการจัดการประชุมนะครับสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปนะครับที่วัดพุทธารามประเทศสวีเดนมาให้ชมกันนะครับซึ่งก็ ในงานนี้มีพระเทพพุทธิมงคลประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปนะครับเป็นประธานในการการประชุมนะครับ
ครับ
ปีนี้มีพระธรรมทูตจากทั่วโลกมาร่วมประชุมและมีการจัดประชุมอย่างยิ่งใหญ่โดยมีพระครู สุด พุทธิทัศน์นะครับเจ้าวาดวัดพุทธารามสวีเดนในฐานะเลขานุการสหภาพนะครับเป็นเจ้าภาพจัดนะครับ และ ดร.อำนาจบัวสิริรองผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจากประเทศไทยก็ไปร่วมประชุมด้วย
ครับผมครับสาระที่สองนะครับไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับวันนี้คุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมาลีพาไปชมศิลปะบาหลีนะครับซึ่งผสมผสานความเชื่อทางศาสนาฮินดูที่ จี ดับเบิลยู เค Center อ่า Culture Center นะครับไปชมกันครับ
ครับนั่นเป็นสาระ ที่น่าสนใจในช่วงแรกนะครับช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลียังสนทนาธรรมต่อเนื่องนะครับกับพระอาจารย์ ชยสาโรนะครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับกับนมัสการพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับพระอาจารย์ช่วยให้แนวคิดครับว่า อย่าง ท่านอื่นเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับที่เป็นชาวต่างชาติหรือว่าแต่ว่าเป็นชาวตะวันตกเนี่ยพอต้องมาอยู่ในพุทธศาสนาแล้วเนี่ยพระอาจารย์จะให้แนวคิดอย่างไรดีครับ
ก็ไม่ค่อยมีความรู้สึกในการเป็นชาวตะวันตกเท่าไหร่ เพราะว่าเคยอยู่อังกฤษถึง
ครับ
สิบเจ็ด สิบแปด ปีแต่อยู่เมืองไทย สามสิบ กว่าปี
ครับ
มาเมืองไทยแรกๆก็ มีแต่ความภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้ครองผ้าเหลือง
ครับ
หลวงพ่อชาท่านเคยสอนว่าฝรั่งนี่สอนไม่ยากเหมือนควายถึงไปถึงมาเดี๋ยวเป็นเอง
ครับ
อาตมาก็มีความภาคภูมิใจเป็นควายตัวหนึ่งของหลวงพ่อชา
ครับตอนนี้ครอบครัวนะครับอาจารย์ครับก็ในฐานะที่ชาวต่างชาติคนไทยเนี่ยมีสามีนะครับหรือว่ามีภรรยาเนี่ยเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ เข้ามาสู่วิถีของคนไทยซึ่งจะเห็นความสำคัญของพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยครับอาจารย์ครับอาจารย์คิดว่า จะพูดอย่างไรหรือว่าอธิบายอย่างไรให้เขาได้เข้าใจถึงวิถีของคนไทยในลักษณะนี้ครับอาจารย์ครับ
ผู้หญิงไทย แต่งงานกับชาวต่างชาติกันมาก เพราะว่าบางทีก็จะ สามีหรือว่าเพื่อนฝรั่งก็จะถามในพุทธศาสนาตัวเองก็จะสำนึกด้วยว่าไม่ค่อยจะรู้ตอบเขาไม่ได้
อืม ครับ
จึงจะเป็นเหตุให้เขาได้กลับมาสนใจศึกษาเพื่อจะได้อธิบายให้สามีฟังบ้าง
เป็นโอกาสอันดีนะครับของทางรายการนะครับที่ได้รับเกียรตินะครับสนทนากับอาจารย์ต่อเนื่องมานะครับถึงสามเทปด้วยกันนะครับวันนี้ในนามของรายการนะครับต้องขอกราบขอบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับกราบนมัสการครับ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ในหลักธรรมชื่อมงคลสูตรอันแปลว่าหนทางแห่งความสุขความเจริญนั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสเรื่องหนทางแห่งความสุขความเจริญเอาไว้เป็นอเนกประการ ประการหนึ่งก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน ถามว่าทำไมเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้ได้จากทุกคนจากทุกเหตุการณ์จากทุกสิ่งทุกอย่าง ความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ปราชญ์ท่านเปรียบเหมือน น้ำที่มีเพียงครึ่งแก้ว น้ำที่มีเพียงครึ่งแก้วย่อมมีโอกาสที่จะเติมน้ำให้เต็มได้อีกมากมายฉันใด คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนก็ย่อมมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมากมายฉันนั้น โดยเหตุนี้ใครก็ตามที่ปรารถนาความสุขความเจริญเพื่อตัวเอง ก็ควรปฏิบัติตนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เหมือนคำที่ปราชญ์ท่านเขียนเอาไว้ว่า ยอดไม้อ่อนโยน ยอดคนอ่อนน้อม
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าทั้งสามเสาก็จะมีแผนงานนะฮะในแผนงานของประชาคมการเมืองความมั่นคงเนี่ยเขาก็จะมี รายละเอียดปลีกย่อยนะฮะเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ที่เรียนตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้เสาการเมืองเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการสร้างบรรยากาศให้เกิดสันติภาพและเสรีภาพในภูมิภาคเนี่ยมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการสร้าง เขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในภูมิภาคนี้ท่านก็จะงงนะฮะว่ามันเกี่ยวอะไรด้วย มันไกลตัวมากนะฮะก็ในเมื่อประเทศในภูมิภาคนี้ไม่มีนิวเคลียร์แล้วจะมาพูดเรื่องนี้ทำไมใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่มีจริงแต่ว่าคนที่มีเนี่ยเขาอาจจะเอาเข้ามาในภูมิภาคนะฮะ โดยเฉพาะติดมากับเรือดำน้ำนะฮะเรือบรรทุกเครื่องบินหลายลำของสหรัฐที่เข้ามาป้วนเปี้ยนแถวๆภูมิภาคนี้ก็ใช้พลังงานนิวเคลียร์นะถ้ามันเกิดรั่วหรือมันเกิดแบบมีอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา กัมมันตภาพรังสีแพร่หลายหรือแม้กระทั่งในภาวะที่แบบการเผชิญหน้าถึงสุดถึงสุดจุดสูงสุดเนี่ยฮะซึ่งอาจจะไม่เกิดขึ้นนะฮะมีการใช้อาวุธขึ้นมามันก็ยุ่งอีกนะฮะเพราะฉะนั้นอาเซียนก็เลยรณรงค์ให้มีการ จัดตั้งเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในภูมิภาคนี้นะฮะแล้วก็พยายามให้ประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย มาร่วม ลงนามในสนธิสัญญาตัวนี้นะฮะเพื่อไม่ไม่ต้องการให้มีการใช้อาวุธกันในแถวนี้รวมทั้งไม่ต้องการให้มีการนำเข้ามาด้วยนะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีสนธิสัญญาอีกฉบับหนึ่งซึ่งอาเซียนเป็นตัวตั้งตัวตีที่ให้ประเทศ Dialogue Partner คือประเทศคู่เจรจาเนี่ยเข้ามาร่วมลงนามด้วยคือสนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือนะฮะอันนี้ก็คือพูดง่ายคือเป็นการันตี ว่า ประเทศอาเซียนนะฮะจะร่วมมือกันนะฮะในการพัฒนาภูมิภาคนะฮะแล้วก็เอาประเทศคู่เจรจาทั้งหลายเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ คู่เจรจาทั้งสิบเนี่ยอย่างที่ผมเรียนต้นว่ามีความร่วมมือ ครบทุกด้านกับอาเซียนนะฮะ ไม่ว่าเป็นสหรัฐแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะฮะจีนญี่ปุ่นเกาหลีพวกนี้เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าแผนปฏิบัติการนะฮะเพื่อดำเนินการต่างๆในทุกสาขานะฮะของความร่วมมือนะเพื่อให้ ความสัมพันธ์เนี่ยความร่วมมือแนบแน่นนะฮะเราจะมีการประชุมทุกระดับนะฮะไม่ไม่ใช่แค่รัฐมนตรีแค่นั้นเองนะจะมีการประชุมระดับรัฐมนตรีระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสนะฮะระดับอธิบดีไล่ไปจนถึงระดับเจ้าหน้าที่นะฮะ ซึ่งการประชุมต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเยอะนะฮะแต่ว่ามันมันมีประโยชน์นะฮะแม้ว่ามันจะค่อยๆคืบไปทีละนิดทีละน้อยก็ตามนะฮะนอกจากสหรัฐแล้วเนี่ยจีนญี่ปุ่นเกาหลีซึ่งเรามักจะได้ยินกันว่าอาเซียนบวกสามนะฮะอันนี้ก็เป็นกลุ่มประเทศที่มีความสำคัญนะฮะเพราะว่าจีนเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ในภูมิภาคนี้นะและเป็นประเทศ Dialogue Partner หนึ่งในสองนะฮะที่มีเขตดินแดนทางบกและทางทะเลติดต่อกับอาเซียนนะครับ อีกประเทศนึงคืออินเดียนะฮะสองประเทศนี้รวมกันก็ เกือบ สามพัน ล้านคนนะฮะ ตอนนี้อาเซียนมีเขตการค้าเสรีกับประเทศคู่เจรจาเนี่ย ประมาณหกประเทศแต่ห้าฉบับนะฮะคืออาเซียนจีนอาเซียนญี่ปุ่นอาเซียนเกาหลีอาเซียน อินเดียแล้วก็อาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะเป็น เอฟ ที เอ นะซึ่งรวมห้าฉบับเนี่ย จะมีประชากรประมาณ สามพันสามร้อย ล้านนะฮะซึ่งก็คือครึ่งหนึ่งของประชากรโลกตอนนี้มี หกพันเจ็ดร้อย ล้านนะฮะ ตลาดจะใหญ่มากนะฮะตอนนี้อาเซียนก็เริ่มเริ่มที่จะพยายามผนวก เอฟ ที เอ ทั้งหกเออทั้งห้าฉบับเนี่ย เข้าด้วยกันนะฮะซึ่งจะมีภาษาอังกฤษเรียกนะฮะเป็น Regional Comprehensive Economic Program นะฮะตอนนี้อยู่ในเริ่ม การตั้งไข่แล้วนะในการเจรจาเพื่อจะรวม เอฟ ที เอ ทั้งห้าฉบับเข้าด้วยกันนะซึ่งถ้าสามารถทำได้นี่ก็จะ สร้างแรงดึงดูดทางด้านการค้าการลงทุนให้กับภูมิภาคนี้เป็นอย่างมากนะฮะการประชุมระดับรัฐมนตรีที่พนมเปญกลางเดือนหน้าเนี่ยจะมีการประกาศปฏิญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนอาเซียนนะตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการร่างแล้วก็ปรับร่างไปเรื่อยๆนะฮะดังนั้นก็จะมีการระบุถึงเนี่ยสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิของชนกลุ่มน้อยอะไรทำนองนี้นะฮะ เมื่อมีการประกาศการยอมรับออกไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้อาเซียนเนี่ยมีภาพพจน์ที่ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็น อะไรสิ่งที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับประเทศไทยเองเนี่ย ปลัดกระทรวงการการต่างประเทศของผมเองเนี่ยเคยเป็นทูตไทยประจำองค์สหประชาชาติที่เจนีวานะฮะแล้วประเทศไทยเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นประธาน คณะ คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาตินะท่านก็ดำรงตำแหน่งนี้อยู่ประมาณหนึ่งปีนะ ซึ่งก็ทำให้บทบาทไทยเนี่ยได้รับการยอมรับอย่างน่าอย่างกว้างขวางนะฮะในเรื่อง การมีสิทธิมนุษยชนนะฮะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับ
ครับปฏิทินแรกนะครับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแพทย์หญิงวิลาวัณย์จึงประเสริฐอธิบดีกรมการแพทย์นำคณะไปดูงานที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสนะครับ Southern Medical Center ที่เมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสนะครับเพื่อร่วมทำโครงการเตรียมความพร้อมรับภัยพิบัติโดยมีนายมินต์ฟอร์ดเวิร์ดนะครับให้การต้อนรับนะครับ
ครับประเทศที่สองไปที่ประเทศออสเตรเลียนะครับนายเจียศักดิ์ป้อมสุวรรณพาครอบครัวไปร่วมงานโครงการ ไทยนาไทยไทยนาทาวลิตเติ้ลออสนะครับของคุณวิภูศรีวิราชนะครับศิลปินนักปั้นไทยในออสเตรเลียซึ่งเชิญชวนชาวไทยในซิดนีย์นะครับมาปั้นสิ่งที่คิดถึงเมืองไทยมากที่สุดและส่งผลงานให้กับคนไทยที่คิดถึงนะครับ งานจัดที่ร้านอาหารไทยหลายร้านอาทิเช่นร้านบางกอกร้านชนสยามและร้านเฮาส์ที่ซิดนีย์ครับ
ครับผมและนั่นก็เป็นสาระน่ารู้ที่ทางรายการเรานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทุกวันนะครับ และท่านผู้ชมที่มีข่าวสารที่อยากจะให้เรานำเสนอ ส่งมาได้ที่ thai overseas one at gmail dot com นะครับ
ครับวันนี้รับรับชมรายการย้อนหลังย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ พิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือข่ายเจริญเคเบิล ที วี รับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ครับผมครับแล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน